คุณว่าโอกาสในชีวิตเราอะมันเกิดขึ้นจากอะไร คุณพี่คนนี้ปีก่อนเขามาใส่รากฟันเทียมกับหมอไป 8 ซี่ คือใส่ฟันปลอมถอดได้ทั้งปากมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วปีนี้กลับมาก็คือทำในส่วนของครอบชีวิตเขาเหมือนเพิ่งได้เริ่มต้น ในขณะที่เขานั่งรถเนี่ยจะไปที่โรงแรมอะเขาถ่ายรูปเป็นร้อยรูปแล้วอะแล้วตัวเขาอะมีความสุขมาก คือน้ำตาจะไหลแต่ด้วยปากมันชาไปหมดเขาก็เลยแบบร้องไม่ออก แล้วในขณะที่เขาพิมพ์ไปอะคือเขาอยากจะร้องไห้อะเขาไม่เคยสัมผัสเพดานปากเพราะว่าฟันปลอมถอดได้มันเป็นแผงไงเขาไม่เคยสัมผัสเพดานปากตัวเองแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะเขารู้สึกแบบดีมากๆว่าเขามีรากเป็นของตัวเองแล้ว พอเขากำลังจะกลับค่ะ เขาไปทานอาหาร เขาบอกว่าเป็นอาหารมื้อที่อร่อยมาก หมอเห็นได้ถึงความสุขที่มันเพิ่งเริ่มต้นจากการที่เขาให้โอกาสตัวเองค่ะ โอกาสของทุกคนเกิดจากการที่คุณได้ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้ ลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่กล้ามาก่อน ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเก็บเงินมาทำฟันนะ ถ้าในวันนี้สิ่งที่คุณต้องการมันคือบ้าน มันคือรถ คุณก็ต้องใช้เงินไปกับสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณอยากมีโอกาส ที่จะได้มีชีวิตที่ดี วินาทีที่เราส่องกระจกแล้วเห็นฟันตัวเองที่สวย ทุกวินาทีที่เราได้พูดคุยกับใครแล้วเรารู้สึกมั่นใจ ทุกครั้งที่เราทานอาหารแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณต้องสร้างโอกาสนั้นให้กับตัวเองเหมือนพี่ท่านนี้ค่ะ